กินไปเอาฟาบู
นี่ค่ะพี่น้องเฮามาฮอดบ้านแล้วเนาะเดี๋ยวสิให้คุณยาย มื้อนี้คุณยายสิเฮ็ดเมนูหยังก่อนนี่หน่อไม้เฮานี่มีแต่แหนงงามๆอวบๆจ้า จ้าจ้าจ้าโอเคค่ะลุงให้คุณยายเฮ็ดอัน ว่าสิอยากกินนำ
กินแจ่วกะปิ
แจ่วกะปิพี่น้องนี่ แจ่วกะปิคุณยายว่า ได้แหนงงามๆอยู่ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
อันปะมี สูตร แผนกหลังบ้านค่ะพี่น้องนี่ มื้อนี้ก็สิเอาหน่ออวบๆไว้ทาน
พ่อหนู
ไว้ทาติจิ
แม่
อิหยังก่อต้มจิ้ม
มันหา
ต้มจิ้มแจ่วกะปิ
ติ้มติ้มต้มจิ้มติ้ม ต้มจิ้มแจ่วกะปิพี่น้องเนี่ย
บ่ได้กินเที่ยวเลย
ที่อันน้อยๆแหนงที่มันน้อยแหน่เฮาก็สิอัน ต้ม ไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าวมีเมนูหลายอย่างเนาะ มื้อนี้การ
ได้ทุก
คุณยายเราเตรียมพร้อม
อาหารทุกอย่าง
โอ้ยเนาะ
กินได้
อยากกินทิ้งขว้าง
ดอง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 
สวัสดีค่ะสวยๆก็ต้องมีขอแลกเปลี่ยนพี่น้อง อยากได้กระแป้งหน่อย ฉะนั้นหนูสวัสดีค่ะแล้วแม่จะเอาให้เหลือว่าจันว่า ปุ่นกระแป้งเพิ่นอยู่เทิงปุ่นพี่น้อง คุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นจังไดมื้อนี้ ไปพาไปเลาะป่ามา
เอามาเต้ แล้วก็ไปอาบน้ำใหม่
เออจันนี่
อืม
เออ
อืม
ไอ้พ่อ หนูเห็นเปลวมันบีบแต่บ้า
เล่นบ่ได้ลูกมันเล่นบ่ได้ อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
หน่ออวบๆเลยพี่น้อง ไว้แต่ต้ม
อืม
แจ่ว ตำน้ำพริกกะปินี่ เมนูนี่บ่ทันได้เฮ็ดกินจักเที่ยเดะเนาะแม่เนาะ
อืม
จะเฮ็ดแต่แนวอื่นแต่อันนี้เราสิเอาไปต้มเป็นน้ำพริก พริกกะปิแซ่บๆค่ะหน่อไม้ไฟ นี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยว อาหารเย็น มื้อนี้สิต้มแจ่วดอกกระเจียวค่ะได้ดอกกระเจียวมา ตำแจ่วบักพริกสดเนาะค่ะ
ปอกดอกกระเจียวนำกันนะพี่น้อง หอม
ในดอกกระเจียวตำแจ่วพริกสด
เปลี่ยนเมนูใหม่
กินแลง ว่าสิต้มหน่อไม้พี่น้อง กินกับแจ่วกะปิแม่นบ่
แม่น
เปลี่ยนแผนแล้วพี่น้องได้ดอกกระเจียวนำก็เลยต้องเป็นแจ่วปลาร้าสับแล้วแจ่วบองค่ะพี่น้อง
บัดนี้หน่อไม้เด้
หน่อไม้ก็กินกับแจ่วคือกันล่ะแม่
ต้มอยู่บ่
<laughs> ต้มแล้ว เดี๋ยวเรามาเฮ็ดเมนูเย็นนี้ค่ะพี่น้อง ตัวโดนๆนะสิได้กินนี่เพิ่นเอามาขายให้ดอกว่าพี่น้องบ่ได้ไปเก็บเองดอกกระเจียวก็ได้
นี่ไปเก็บใส่
ฝนบ่ตกจักเที่ยบ่ทันได้หยดมาจักเที่ยอยู่ สิว่าบ่หยดก็สิบาปมีอยู่มื้อหนึ่งอยู่ในเนาะ
3 เม็ด
<laughs> อันนี้เพิ่นเอามาขาย อันนี้เป็นกระเจียวบ้านค่ะพี่น้องกระเจียวเพิ่นปลูกเนาะ
เจียวปลูกเอา
เจียวปลูกนี่เมื่อฐานนี่ก็จักบาทก็30 บาท
30 บาทค่ะ
บ่แม่นรักษาทุกโรคได้กินได้เหมือนเฮียน <laughs>
30 บาทกินได้หมด
กินได้ทั้งบ้านเขาว่าเนี่ย
ทั้งบ้านเลย
ดอกกับบ่ใหญ่เท่าใดค่ะพี่น้องมันแรงเนาะหดเอา
โอ้ย มันแรงหดเอา
มึงตลอดได้หนากูอีที่บ้านั่นนั่นมึงอย่าไปปวดนะ
คั่วพริกคั่วหอมหน่อไม้เราต้มเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องหน่อไม้ไฟ อันนี้หน่อขึ้นจากดินเนาะแม่เนาะมันเป็นแหนงต้มเรียบร้อยเดี๋ยวเปลี่ยนเมนูค่ะพี่น้องแล้วสิกินกับน้ำพริกกะปิบ่ได้แล้วมีดอกกระเจียวมากก็ต้องเป็นคุณยายปอกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ดอกกระเจียวอ่อนๆอันนี้ดอกอ่อนมัน ดอกอ่อนมันก็มีแต่พี่น้องดอกอ่อนๆคุณยายว่าบ่ต้องเอาออกหมดว่าซั่นมันอ่อนๆอยู่ปลาร้าค่ะพี่น้อง ใส่ปลาร้าหลายแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง เพราะว่าย้านเผ็ดเนาะ ผู้กินเผ็ดบ่ได้ก็มีค่ะพี่น้อง แต่ว่าเราใส่พริกอ่อน พริกขั่ว หอมคักพี่น้อง ร้อยแล้วพี่น้อง แจ่วปลาแดกเฮานี่ ปลาร้าสับ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง หน่อไม้ไฟต้มหน่อไม้ไฟกับแจ่ว แจ่วปลาร้าค่ะ บ่แม่นแจ่วกะปิ
น่ากินมาก
น่ากินมากเลยพะนายอีทว่า หิวข้าวแล้วบ่พ่อ
หิวแล้วจ้ะ
นั่นหิวแล้วจ้าว่าซั่น เอาค่ะพี่น้อง ได้เวลากินข้าวเฮาแล้ว เฮ็ดกับข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะทุกคน เอิ้นพี่น้องมากินข้าวนำแหน่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องอันดา สวัสดีค่ะแม่ลูก
สวัสดีค่ะ
โอ้ย เก่งค่ะ ค่ะ ไปค่ะ กินข้าวนำกัน กินข้าวแลง ดอกกระเจียวกับแจ่ว เมนูของเรา ให้หนูกินข้าวก่อน สวัสดีค่ะ ข้าวนำกันเด้อค่ะ หนูจะไปนั่งตรงไหน หนูนั่งหั้นละ แม่ก็นั่งใกล้ๆ นั่งใกล้นะก่อนแล้วล่ะ
หนูนั่งกับแม่ ก่อนนั่งผู้เดียว
อ๋อ นั่งผู้เดียวโลด ก่อนนั่งผู้เดียวโลด มา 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 กินยา นั่งหั้นละ หนูกินข้าวกับหยังหั่น หนูจะกินกับอะไร ไม่เอา แม่กินข้าวก่อน
มันอร่อยนะ
เออ มันอร่อยก็ให้แม่กินข้าวก่อน ขนมกับข้าวนะ
เอาพ่ออะ
อ้าว พ่อไปใส่บันพ่อ
พ่อล่ะ
มันรถอยู่แล้วก็ พ่อแม่ แม่นปะ